นี่ สวัสดี สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเขียวคอนเดิมอยู่บ้านครับ วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ เฮ็ดกรงครับพี่น้อง กรงไม้ไผ่รมควันอย่างดีเลย พอดีได้นกถืกใจมาตัวหนึ่ง ว่าสิบ่ได้เฮ็ดกรงนกเขา ว่าสิบ่ได้เฮ็ดตุ้มนกเขาเด้ ว่าสิเฮ็ดกรงนกหัวจุก พอดี อาจารย์เดชครับ อาจารย์เดช ยโสธร ว่าให้ผมไปเอานกดีๆ นำเพิ่นมาเลี้ยงนะ ก็เลยไปเอามาครับ บาดนี้ก็เลยสิเฮ็ดกรงใส่นะครับพี่น้อง เบิ่งได้อวิธีขึ้นกรงครับ ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดกรงบ่ทันเป็นก็มาเบิ่งเอาครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่ครับ ไม้อ้อมไผ่ที่ผมไปต่อนกได้นะ ไปต่อนกได้ตัดมานำ กดไว้ครับพี่น้อง กดไว้ พอจะมันเซ็ตตัวได้ที่แล้ว เฮาก็เหลาไม้เนาะ ผมมีไม้ไผ่มาจากบ้านหลาย มาจากสารคาม มาเนี่ยเฮาก็เหลาสวยหน้าสวยหลังนะครับ เพื่อจะให้มันงาม สวยหน้าสวยหลังดีๆ มื้อเช้านี่ผมก็ลมควันอย่างดีแล้วครับเนี่ย ลมควันคือคันเบ็ดเฮามันจะงาม มันยังเหนียวเนาะ รักษาเนื้อไม้ ต้นมื้อเช้านก <laughs> เต็มแตก บาดนี้ วิธีเฮ็ดให้มันตรงให้มันซื่อนะครับเด้อ สำหรับมือใหม่ ผมจะบอกให้ นี่ครับ มันจังไง สิตรง มันจังสิง่ายเนาะ คันคดแล้วมาเอาสี่นะ มันมาจ่อขนาดเนี่ยมันสิวัดยากครับ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ จะเฝ้าได้ไปติดกัน จะเฝ้าไปคดไปผูกไปมัด มันจะยืดออกสิเนาะ เขาสิเอาจักสี่บ่ เนี่ยครับ ไม้ขีดไฟนี่ ตีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นเลย สิเอาเท่าใดก็เอาไป แต่ผมเฮ็ด 56 ซี่ครับ 56 ซี่ หนึ่ง สอง สาม พอได้แล้ว จำนวนแล้วก็จังมามัดครับ มันจะง่าย มันจังบ่มาวัดยาก ติดเข้าเรียบร้อย มาเลยครับ ขั้นตอนที่สอง นับฮูนะครับ ฮูตรงกัน ฮูตรงกัน 56 56 ส่ำกันบัดนี้ ข้างบนเฮ็ดน้อยกว่าข้างล่างจักหน่อยนะครับเด้อ เพื่อที่เขาสิเจาะองศาเอียงๆ เอียงองศา มันจังสิโก่ง จังสิโค้งงามครับพี่น้องนี่ แต่องศามันได้เนาะ นี่ครับ เอียงๆ นิดนึง จำนวนซี่ข้างบนล่างส่ำกันแล้วก็เอามาเลยครับ ใส่ง่ายๆ เลยพี่น้อง ง่ายๆ มาก แต่กี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ผมก็คิดเอาเนาะ เพราะว่าผมก็เฮ็ดกรงนกหัวจุกมาก่อนนี่ นี่ครับ แต่เบิ่งเด้อ เฮ็ดแล้วมันจะงามไปนี่ นี่ครับ โค้งแบบนี้ล่ะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปพี่น้อง ง่ายๆ เลย ง่ายมาก เบิ่งช่องนี่มันส่ำกัน นับช่องส่ำกัน บ่ต้องกังวลว่ามันสิบ่ตรงเด้อ เพราะว่าคันฮูส่ำกันจั่งใดก็ตรงครับ เฮาก็ใส่ไปครับ ใส่ไปเรื่อยๆ จั่งมาจัด บ่ได้สานครับนี่ ถ้าสานก็สิงาม นี่ ผมเฮ็ดเองวะเนี่ย ของนกผมนี่ครับพี่น้อง ใส่ไป ใส่ขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนนะครับ ใส่เป็นสี่ด้านก่อน เพื่อที่จะมันเป็นตัวอย่างเนาะ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ คล้ายๆ นั่งร้านไหม นี่แหละครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ไม้อ้อมไอเฮานี่ล่ะ บ่แม่นหวายนี่นี่ ยังประหยัดต้นทุนจักหน่อยแหน่ บ่ได้ซื้อเลี้ยงนกหลายตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่ำกันพี่น้อง นับให้มันฮูมันตรงกัน ยังใส่ไป ใส่ไป ง่ายๆ ครับ เทคนิค ผมก็มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อ ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็อย่าจะว่าผม ผมบ่ทันเป็นนะ ผมแนะนำผมบ่ทันเป็นครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดี เว้าสู่กันฟังเนาะ ผมมีแนวสิเว้า ผมก็มีแนวสิเว้า ก็เอาแนวนี้แหละมาเว้า นี่ครับ เฮ็ดเอาเอง มักน้อยมักใหญ่ก็เฮ็ดเอา นะครับ โค้งดีอยู่เด้ อันนี้ได้โค้งหลายก็เฮ็ดโค้งหลายๆ แล้ว นี่ครับ ง่ายๆ สอดเอา สอดเอา แบบสานก็งาม แบบสานก็ได้ แต่อันนี้ผมเฮ็ดแบบเจาะเอาเนาะ นะครับ ง่ายๆ เด้ ผู้ใดมักใหญ่มักน้อยก็เฮ็ดเอาตัวบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ของเจ้าของเนาะ เนี่ย ลนไฟบักอย่างดี ไม้ผมมาจากสารคามตัวพี่น้อง นี่ ใส่เลยครับ สอดลงไป ง่ายๆ เด้ ให้มันเหลือไว้ครับ ส่วนท้ายมันเหลือไว้ ไว้ที่เขาตัดออกเลย เด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน นี่จะใส่ เฝ้าใส่ทางเดียวครับ ใส่หลายๆ ฝั่งเพื่อที่มันจะได้บ่เอียงกรง มันจะได้จับง่ายเนาะ โอ้ สีกระล่นอย่างดี เราหมดขึ้นมาขึ้นครับ <laughs> สิฉีดวัคซีนโมเดอร์นา โมเดอร์นามาวัคซีนเรียบร้อย บาดนี้เลยเซามีแฮง บาดนี้บ่ได้ไปต่อนกเฮ็ดกรงก่อนตัว นี่ครับ อันนี้เรากลมมันเลยแข็งครับ แข็งดี นี่ นี่สวยๆ งามๆ บาดนี้ผู้ใดอยากใส่กรงช่างเขียวก็บอกมาเด้อ เฮ็ดขายเลยเด้ เพราะว่ามันงามแล้ว ทน ลมควันให้ทุกใบแหละ ยังเหนียวยังทนดี รักษาเนื้อไม้ ยังบ่หมาดครับ ยังสิบ่ขึ้นขีขึ้นเน่าเนาะ ใส่ม้วนเลย เดี๋ยวกระดาษทรายถู ไม่อยากมองมองสีลงโกง ต้องหักเขาแล้วครับพี่น้อง หาบ้านหลังงามๆให้เขาอยู่ซะ จะขันให้เขาฟังม่วนๆ ยามมื้อเช้า นกเขาขันมันม่วนแท้ๆ เด้ เอาสีงามๆ เราไว้ 60 เซนเด้ เพื่อมันหักมันหยังเนาะ ครับพี่น้อง ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ ครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดองศามัน กระทนคือกันนั่นแหละวะ คือด้วยน้ำพักน้ำแรงเฮามันก็ดีเด้ เพราะว่าเฮาฮักนกเฮาเนาะ กรงใบนี้ 56 เซนครับ ผมเฮ็ด 56 ซี่ โอ้ นี่ประตู ประตูจ่งไว้ ประตูจ่งไว้แต่เฮ็ดทีหลังนะพี่น้อง ยังบ่ได้ตัด มันได้สีงามดี ป้องๆ หน่อยหนึ่งได้กรงใบ ป้องลองๆ หน่อยหนึ่งครับ คือบ่เฮ็ดเนี่ยนะครับพี่น้อง โค้งลองเลย ง่ายปะ เขียวคอนเดิมทำให้พี่น้องเบิ่งครับ บัดนี้เราจั่งมาจัดความโค้งความป่องความงามมัน เอาจั่งใดก็เฮ็ดไป พี่น้อง ใกล้แล้วเด้ ใกล้สิแล้ว เพราะว่าวงผมก็ได้เจ้าสายพิณ ห้องปั๊บปั๊บปั๊บ มันก็เป็นนกต่อคือกันเลย พี่น้องจะได้มันโค้งๆ ป่องๆ คือบ่อื้อเนี่ย ก็องศาก็เอียงครับครับ องศาเอียงครับ ตัวนี้บ่สอด บ่ได้ต่อสอดตัวนี้ ที่จริงกรงสานแบบผู้เฒ่านี่ก็งามดีครับ แต่ผมขี้คร้านเอาต่อ <laughs> อันนี้ต่อเอาสักสมัยใหม่เนาะ ตัวบัดนี้งามแล้ว มือเดียวกันแล้วครับพี่น้อง เสียสละมือหนึ่งนะ บ่ไปต่อนกก็แล้ว มันขึ้นในเรา ขึ้นเราสี่ สวยมากเลย ขึ้นส่ง ก็แล้วนะ ไม้ไผ่ใหญ่นี่แหละครับ ไผ่บ้านเราเนี่ยนะ อย่างเดียว ไม้ไผ่ใหญ่ หลานสาวตัดให้ไว้ ของบ้านบ้านน้อยมานะ ตำบลท่าสองคอนครับ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เหนียวดีครับ สีแล้วแล้วม่วน ว่าพี่น้อง ง่ายๆ ครับ อีกสองเส้น ช่องนี้ เดี๋ยวป้องเอาโค้งส่ำใด พี่น้องก็เฮ็ดองศาของมันเอาเด้อ ปรับองศาเองครับ นั่งเฮ็ดโค้งฟังนกขันก็ม่วนอยู่ ปรับเอาพี่น้อง เส้นไม้ มีให้เลือกครับ ผมมีหลาย ใหญ่กลมๆ งามๆ เราเพื่ออยู่เลย มันว่าเราพอดีเลย นี่ครับ แข็งปึ๊ก ของผู้อื่นขึ้นนั่งได้ ของผมก็ขึ้นนั่งได้คือกัน แข็งแรง เดี๋ยวไปปรับเอา นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ประตูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช้งานได้ สวยๆ งามๆ แค่ไหนก็ทำได้ เพราะเราเป็นช่าง พี่น้อง อย่าลืมด้วยครับ เอามาเพิ่นเขาก็เฮ็ดงามอยู่ มันจะได้ขันม่วนๆ ฟังครับพี่น้อง นกเขาตู้บ้านเพิ่นมันขันหอง นกเขาทองบ้านนอกมันขันม่วน สีมันก็เป็นแดง ก็ถึงก็ได้นะครับ โอ้ บ่ทน ทำไม ไผก่อโล่งมันก็โล่งดีเนาะพี่น้องเนาะ ไผได้ก่อได้มันโล่ง โอ้โห โอ้โห ผมบ่ได้ใส่ตัวหลิ่วครับ นกหลิ่ว เชื่อมซอเต็มหัวเลย แปลกคือกัน มันงาม ผมก็เลยมีกำลังใจเฮ็ดครับ มันมีกำลังใจเฮ็ด ตอนแรกว่าสิเบรกเรื่องกรงนกเขาแล้วล่ะ มันเฮ็ดกรงนกบ่จบ ไอ้นกดีใจมากอะ ถ้ามันอยู่กรงงามๆ ฝีมือของพ่อครับพี่น้อง ยังไงเนี่ย นี่ผมมาทางนี้เหรอ เปิดไง หน่อยนึงครับพี่น้อง เปิดไป นี่ ตุ๊ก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  คนนกผม ผมแล้วพี่น้อง งามโพดเลย นี่ งาม แล้วก็หักมุมนี่ครับ สิเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไป พี่น้อง แจ๋วเลย พอดี ใส่ประตูนี่ครับ ใส่ประตูนี่ นี่ ช่วงนี้ลงมานี่ พาดประตูลงมานี่ โอ้ย งามครับ <laughs> ใส่บักหลิ่วครับตัวนี้พี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ